วันนี้ร้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะมาเตรียมฉากของซีรีส์
ถือว่าได้เปรียบนะได้สิทธิ์แรกถ้าท่านที่สองบอกมาเป็นชื่อ
เจ้าแห่งนักรบภาค3
เป็นชื่อน้องมัดก็ต้องลุ้นต่อ
ทุยภาค2 E
วันนี้ผลจะเป็นยังไง
P P ที่อะไรหรอ
โอกาสที่ดีมากหลายๆคน
จำไม่ได้
มีโชว์สวยๆแบบนี้แต่งตัวสวยๆแบบนี้แล้วก็มีสองคนต้นทุนดีมากแต่วันนี้ก็ตัดใจ
ดีจริงๆเด้อ
ตัดใจจริงๆแล้ว
ต้องเอาเป็นฮีโร่ก่อนแป๊บ โอ้ my god โอ้ my god จะรู้ใช่ไหม รอแมปโหลด มาเลยแมปโหลดมาเลย ประมาณตรงนี้
เสียงนี้
ปึ๊บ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 
จริงๆทั้งคู่ได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากทีมงานนะ
ทำไมไม่โหลด
คู่สุดท้าย
จาก
และเป็นคู่ที่ลงตัว
DL อย่างเดียวคือขี้เกียจแถมโหลดไม่ได้ จะมีมดอยู่มดนึงอะ เนี่ยมันจะทำให้ค้างมากๆปึ๊บ โอเคเตรียมวัตถุดิบกัน ของตามนี้ สั่งไป อย่างให้ปูพื้น ใช้เป็นหินนี้ปึ๊บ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  เดียวมันก็ดีแหละ มีทุกมด ต้องสั่งทางลับหน่อยซะแล้ว ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้กดลงไป เบียร์ไปสมบัติยังไม่กว้าง ซึ่งเกมผีล้อไทย ไทยตะกี้ ใกล้ตะกา ประมาณนี้ แล้วก็ขยายออกมาหน่อย แค่หน่อย ซึ่งมันต้องเกี่ยวกับวงจรและสโตนแน่ๆ หนึ่งสอง เอา อันนี้อีกหนึ่ง อ่ะ อันนี้อีกหนึ่ง อันนี้สามแล้วเนี่ยสี่ ไม่สมมาตร ก็ขยายไปอีก หนึ่งอันโอเค ไม่สมมาตรโอเค ปึ๊บปึ๊บโอเค แล้วก็ วางนี่ นี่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  นี่โอเค เฮ้ยทำไมบล็อกไม่วางนะ สองสาม มา มันค้างบ่อย ตามที่ อัดปึ๊บปึ๊บแล้วดับเลย โทรศัพท์ดับปึ๊บ ได้ไหม จบ เดี๋ยววางคลิปมัน ไปเยอะแล้วอะ แล้ว
เรื่องการประมูลปีนี้มีมูลค่าถึง150 ล้านบาท
ชิคาโนกาโนโกสตาตา
ในช่วงเดือนฤดูกาล
จะลองลงมัดใหม่มาดูจะเป็นมัดเกี่ยวกับดาบ
จอแดน
เป็นมัดที่จักรพรรดิเหล็ก
ซึ่งโดยปกติแล้วช่วงนี้จะสวม
อัปเกรดดีกว่าเนี่ย
ตัวใหม่ลงแข่งครับ
บึกเบลิ่ม เบลิ่มเทิม
ก่อนหน้านี้เมื่อ3 ปีก่อน ในแล้วของไมเคิลจอแดน เว็บไซต์ประมูลนีแลนด์ และมีผู้ประมูลไปในราคา 113,000 บาทครับ เจ้าของกางเกงในใช้แล้วของจอแดนที่นำมาใช้เว็บไซต์นีแลนด์ประมูลคือ
ไทยแลนด์
วอสเนีย บริการ
แล้วเดอะแมนแมน
จอแดน
ไม่เอาดีกว่า
การซักกางเกงในของนักบาสเกตบอลระดับโลกอย่างไมเคิล
ชายที่อยู่ทางหน้าต่าง
ซักเครื่องที่บ้านไม่ได้ ต้องส่งซักที่
มันต้องเป็นเกมเกี่ยวกับอิสราเอลดีนะ
บาทครับ
อิสราเอลพอใจ
ทางเว็บไซต์
เห็นชาคอเล่นอยู่
ที่จัดการประมูล
รู้อยากเล่นมั้งฉัน
คนสนใจ
ไม่มีตังค์ซื้อทุยใช่
ใกล้ชิดกับ
เกมฟรีเลย
ไมเคิลจอแดนได้มากกว่านี้อีกแล้วครับ
ชี้วางบันไดกัน ก็วางบันไดมันสมมาตร
กางเกงในใช้แล้ว
นี่ นี่
เกือบ100 เท่า
สลับมีระเบียบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ วงจรและสโตน ไปเรียนรู้มาแล้ว ส่วนเป็นเทคโนโลยี ง่ายๆคือ คิดแต่จะทำยากแบบโอ้มาหา ใช้วงจรนู่นวงจรนี่ปุ๊บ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  ไม่ใช่ โอเคเดี๋ยวเอาไฟมาก่อน ไฟนั้นมันมืด
นอนได้ไม่ค่อยจะนอนดึกแล้ว
มัน
อย่างจ้างมั้ง
เว้นแต่น้ำจากน้ำเลยขึ้นจากน้ำเร็ว
ปุ๊บ ปุ๊บ มันเข้าเลย แต่ว่าสวยอะ
เป็นขั้นตอนที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามได้นำหมายจับของศาลอาญารัชดาภิเษกและหมายค้นของศาลจังหวัดธัญบุรีเข้ามายังบริเวณบ้านพักของนางสาวกฤษอนงค์หรือพักนะครับประธานอำนวยการศูนย์ประสานงานส่งเสริมเครือข่ายออนไลน์ซึ่งเจ้าตัวได้สวมใส่เสื้อสีบานเย็นนะครับแล้วก็กางเกงยีนออกมาตามคำสั่งหมายครับซึ่งถูกแจ้งใน2ข้อหาก็คือกรรโชกทรัพย์และเป็นตัวกลางเรียกรับสินบนจากผู้ต้องหาคดีไอคอนกรุ๊ปส่วนอีกจุดนะครับมีการเข้าค้นบ้านพักย่านลาดพร้าว 43 เพื่อหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมพบกระเป๋าเดินทาง2ใบสีดำ1ใบและสีชมพู1ใบครับกระเป๋าเป้สีดำและเครื่องปริ้นเอกสาร1เครื่องเจ้าหน้าที่ก็เก็บมาเป็นหลักฐานครับจากนั้นคุมตัวกฤษอนงค์เค้นสอบที่กองบังคับการปราบปรามเจ้าตัวก็ยังคงสวมเสื้อลายมือตัวเดิมนะครับพร้อมกับยกมือขึ้นไหว้ทักทายสื่อมวลชน มีสีหน้ายิ้มแย้มไร้ความกังวลแต่อย่างใดครับก่อนจะเดินเข้าไปยังตัวอาคารแล้วก็ไม่ได้มีการตอบคำถามสื่อในทุกประเด็นด้านพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางระบุว่าในวันจันทร์นี้จะมีการประชุมขยายผลในกรณีอื่นๆด้วยนะครับรวม4เรื่องซึ่งต่างจากต่างวาระ
ผิด เปล่า ต้องเป็นสแลบ แล้วก็ ปุ๊บไป สวยงาม
อนงเนี่ยเรียบหมดแล้ว ก็จะเป็นเรื่องของกิจอนงกับอาฟิล์มใช่ไหม แล้วก็กิจอนงที่หมิ่นประมาท อีก2เรื่องก็หมิ่นประมาทรัฐมนตรี แล้วก็จะหมิ่นประมาทที่หยกมาชัย
โอเคลองรับในตำนานตรงนี้ โอเคเราไปตอนเช้าก่อน The World เวลา จงเช้า โอเคเดี๋ยวตกแต่งแค่ไหน ไอ้นี่ไม่ต้อง ไอ้นี้ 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 ไอ้นี้ไปโอเค แล้วก็เลื่อน ลง มาข้างล่าง เอาสวิตช์ มาแล้วก็เครื่อง เป็นวงจรที่เข้าใจไม่ยาก ใช่ไม่ยากเลย เดี๋ยวอันนี้มาเลยดีกว่ามา พิสตันอยู่ไหนวะ ทำไมมันยังขึ้นอยู่เลยวะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  เรียบร้อย เรียบร้อยเลย นี่ตรงกลางเลย มันก็จะเป็นแบบนี้โอเค ผิด แป๊บนึง ผิดนี่ว่าเฮ้ยเราทุบออกทำไม ผมก็ จะไปสงสัยใช่ไหม เฮ้ยอะไร ห้องลับนะ อันเทพ อย่าไปสนใจมันเลย เป็นแค่ส่วนเปลือก การดูเฉย ใช่การดูเฉยๆ ไม่ได้คิดอะไรเลย
ควันหลงประเพณีลอยกระทงเมื่อคืนนี้นะคะ กรุงเทพมหานครก็เก็บขยะกระทงตลอดทั้งคืนต่อเนื่องถึงเช้าวันนี้ค่ะ กลุ่มจิตอาสาและอาสาสมัครรักแม่น้ำพร้อมหลายหน่วยงานลงเรือที่บริเวณ
ลืม โอเค
มาคัดแยกสำหรับกำจัด ในขณะที่กรุงเทพมหานครจัดเก็บและในแม่น้ำเจ้าพระยา
ค้าง
ปีนี้เมื่อสิ่งแวดล้อมจัดเก็บกระทงสรุปยอดปีนี้
โอเคอันนี้ก็คือ ต้องบิน
514,590
โอเค
เป็นกระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติ
ต้องหาอะไรปิด พื้นมันเป็นอันนี้เพราะ
56,322ใบ 839 กระทงที่ทำจากโฟมยังพบอยู่ 18,270 ใบคิดเป็นร้อยละ
ก็ผิด
1.61 ซึ่งเป็นยอดที่ลดลงจากปีที่แล้ว 15,238 ใบ
โอเค ต้อง
คิดเป็นร้อยละ 19.57 เพราะสถิติปี 2566 กทมจัดเก็บกระทงได้ 639,822 ใบ มาดูกระทงออนไลน์กันบ้างนะคะปีนี้มีประชาชนร่วมลอยกระทงจำนวน 36,832 ใบ ส่วนลอยกระทงดิจิทัล
โอเค ตอนนี้ก็คือต้องกดตรงนี้สามมัน
1835 ใบ แม้ว่าในเบื้องต้นจะเห็นว่าประชาชนส่วนใหญ่ลอยกระทงจากวัสดุธรรมชาติมากกว่ากระทงโฟม หมายความว่าประชาชนผู้ค้าให้ความสำคัญกับการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมมากขึ้นสำหรับกระทงที่จัดเก็บได้กรุงเทพมหานครจะคัดแยก ก่อนส่งไปกำจัดที่ศูนย์กำจัดมูลฝอย 3 แห่งคือ ที่ศูนย์กำจัดมูลฝอยอ่อนนุชศูนย์กำจัดมูลฝอยสายไหม
บล็อกนี้ออก
และศูนย์กำจัดมูลฝอยหนองแขมเพื่อนำไปทำลายต่อไป
โอเค มันมีความซับซ้อน
ที่จะถึงนี้นะครับรัฐบาลก็เตรียมพิจารณาโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจที่มีความเป็นไปได้ว่าอาจ
ก็ออกไปข้างนอกเหมือนเดิม
ให้กับกลุ่มผู้สูงอายุ
แต่แป๊บนึง
ภายหลังจากที่นายทักษิณชินวัตรนะครับขึ้นกล่าวในเวทีหาเสียงที่จังหวัดอุดรธานีว่า 60 ปีขึ้นไปเงิน 10,000 บาท
โอเค
มาแล้วนั้น
ออกไป
ทำให้หลายภาคส่วนจับตาว่ารัฐบาลก็เตรียมแจกเงิน 10,000 บาทเป็นรอบสองหลังจากแจกเงินให้กับกลุ่มแรกนะครับตั้งแต่กลุ่มเปราะบางไปแล้วกว่า 14 ล้านคนล่าสุดในวันอังคารนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีหลังเดินทางกลับจากการประชุมเอเปกที่ประเทศเปรูแล้ว
เดี๋ยว มันลืมอะไร
ว่าจะเป็นประธาน
ไปสักอย่าง
คณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งกระทรวงการคลังเตรียมเสนอหลักการและความเหมาะสมในการแจกเงิน 10,000 บาทให้ที่ประชุมพิจารณาร่วมกัน
มันคนละอันกันอยู่
โดยนายเผ่าภูมิวงศ์วิสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่าที่ประชุมจะพิจารณาเรื่องหลักเกณฑ์อายุ นี้ก็กล่าวว่าจะอายุตั้งแต่ 50 หรือ 60 ปีขึ้นไปและมีความเป็นไปได้อาจแจกเป็นเงินสด 10,000 บาท สำหรับเฉพาะผู้ลงทะเบียน
โอเค
ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐไว้แล้วก่อนหน้านี้รวมถึงมีความเป็นไปได้ว่าการพิจารณาแจกเงินจะเกิดขึ้นได้ภายในปีนี้นะครับหรือว่าในช่วงต้นปีหน้าส่วนกลุ่มคนทั่วไปซึ่งลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐไว้แล้วรอไปก่อน การแจกความช่วยเหลือ เรื่องเฉลิมชัยพละวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมคาดว่าระบบจะเกิดขึ้นได้ในช่วงเดือนมีนาคมปีหน้าและสำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนซึ่งยังไม่มีการเปิดลงทะเบียน
โอเค ก็ต้องต่อเชื่อม redstone บล็อกมาตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
ความร่วมมือกันนำไปสู่การค้าการลงทุนระหว่างกันได้มากขึ้นค่ะ
ปึ๊บปึ๊บ มาดูกัน จะได้ไหม ปึ๊บ ปึ๊บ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 
นำเข้าสินค้าเกษตรจากประเทศไทย รวมทั้งโครงการการลงทุนความร่วมมือด้านการศึกษาของเยาวชน การเชื่อมโยงระหว่างภาคประชาชน การแก้ปัญหาอาชญากรรมข้ามแดน และภัยออนไลน์ต่างๆ นอกจากนี้ไทยยังพร้อมที่จะร่วมมือจีนภายใต้ Soft Power ความศิวิไลซ์โลก
โอเค
ซอฟต์พาวเวอร์
ประมาณนี้
แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว ในช่วงท้ายนายกรัฐมนตรีได้ขอบคุณประธานาธิบดีสีจิ้นผิงที่เห็นชอบให้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วจากวัดหลวงพวงกรุงปักกิ่งมาประดิษฐานชั่วคราวที่กรุงเทพมหานครเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ
บอกคุณคิดจะ เป็นอะไรก็ได้ คิดบอกขี้
28 กรกฎาคม 2564
ทุย ลองดูทำงานได้หรือไม่
ใช้งานมากกว่า 80,000 บัญชี หลังจากมีผู้เข้าชมการแข่งขันมวยนัดหยุดโลกระหว่างไมค์ไทสันปะทะเจค พอลพร้อมกันเป็นจำนวนมากครับ การแข่งขันชกมวยนัดพิเศษคู่หยุดโลกครับระหว่างไมค์ไทสันอดีตแชมป์โลกระดับตำนานชาวอเมริกันอายุ 58 ปีกับเจค พอลนักมวยอาชีพนักแสดงและยูทูบเบอร์ชาวอเมริกันจัดขึ้นที่
โอ้ ตัวลืมอีกแล้วโก
อาร์ลิงตันรัฐเท็กซัสของสหรัฐครับเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาตามเวลาในไทย
ผิด อัน
ซึ่งมีการถ่ายทอดสดนะครับผ่านทาง
เออนี่ถูกต้อง
แอปพลิเคชันหรือแพลตฟอร์มบริการสตรีมมิ่ง Netflix ครับ
โอเค
และคาดว่าจากการที่มีผู้เข้าชมพร้อมกันเป็นจำนวนมากทำให้ในช่วงเวลาประมาณ
โอเค
22 นาฬิกา 35 นาทีตามเวลาท้องถิ่น
ก็ปิดตรงนี้ เป็นรูอ่ะฮะ
บริการ Netflix นั้นใช้งานไม่ได้ครับในหลายพื้นที่ทั่วสหรัฐรวมถึงที่นครนิวยอร์กซีแอตเทิลและลอสแอนเจลิสครับกระทบกับผู้ใช้งานมากกว่า
เปิด
80,000
ไป let's go
ไมค์ไทสันแล้วก็เจค พอลครับขึ้นเวทีชกกันคนละ8ยกซึ่งผลปรากฏว่า
สนุกสนานความบันเทิง
ขึ้นใน
แต่เนี้ย
ท้ายครับ
คงจบไปก่อนครับเพราะว่า
อากาศเย็นในตอนเช้า
ถ้าเฉลยไปว่าคนนี้จะรู้มากเกิน
พื้นที่นะคะติดตาม
ไปละ บ๊ายบาย